รีบมากทุกคนรีบมาก ถึงแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะลงไปออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าหลายวันแล้วผมติดทำงานผมออกกำลังกายไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่างงานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะออกกำลังกายทุกวันจนถึง100วันนะครับร่างกายตอนนี้ผมดูได้นะครับ ทุกคนดูได้ตอนนี้ผมท้องออกเยอะ ผมจะออกกำลังกาย100วันครบแล้วก็ให้ทุกคนดู ผมเปลี่ยนอะไร body ผมเปลี่ยนอะไรบ้าง what I can do in 100 day let's see. So ไปกินไข่ต้มก่อนแล้วกินกาแฟแล้วก็ลองไปด้วยกันนะครับ ไข่ต้มแล้วก็ผมทำกาแฟแล้วนะครับทำวันนี้กินเสร็จแล้วก็ลองไปกันนะครับผม เอาอุปกรณ์ไปแล้วนะครับกำลังจะลงไป ฝั่งตึกเรามี parking ผมจะไปเล่นฝั่งนู้นนะครับข้างบนข้างบน เพราะว่าที่นู้นจะอากาศเปิดเปิดผมชอบบรรยากาศเปิดนะครับ โอเคทุกคนถึงแล้ว ยังง่วนอยู่ทุกคนยังง่วนอีก101วันนะครับผมจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ100วัน
อีก 100 วัน
ทุกคน warm up warm up เพราะว่ากำลังจะมุดแล้ว เราวันนี้ลงมาช้าวันแรกไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราจะมาตรงเวลา รีบมากทุกคนรีบมาก ถึงแล้ว ทุกคนอากาศโคตรดีเลยอะ <laughs> ยังไม่ออกกำลังกายเหนื่อยก่อนเลย พุชปะ ใครมาโจดตรงนี้ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ อันนี้โอ้ใหญ่มากอันนี้เราสั่งจาก TikTok นะครับ โอเค โอเคปะพอแล้วกลับบ้าน อันนี้ดีอะ
กระเป๋าฉัน
โอเคทุกคน ขอบคุณพระเจ้า เราจะเริ่มจาก jumping
ถึงตึกเลยได้ปะ
ผมเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ซูเปอร์แมน เราใช้ jumping jack ก่อนทุกคน อย่ารบกวน
ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อในอะ
คนขโมยใส่ ของผม อันนี้ผมสั่งจาก TikTok วันนี้ผมจะใช้อันนี้วันแรก เมื่อกี้ผม jumping jack เสร็จแล้วนะครับ หายใจ เพราะว่าวันนี้วันแรก ผมจะออกเบาๆแล้วก็ออกนิดหน่อย ผมจะเริ่มออกเยอะๆ day by day โอเค โอเค ลงอันนี้ก่อนนะ แต่ดูเหมือนของแบบบางมาก ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ลองก่อน เจ็บมือนิดหน่อย ทุกคนอันนี้ถนัดกว่า
ท่าอะไรอ่ะ เยอะเหมือนกัน
ทุกคน ออกกำลังกายวันแรก ไม่ไหวจริงๆ แต่ผมจะเล่นเบาๆก่อน เคยเพิ่ม ทีละวันทีละวันทุกวันเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไม่เหนื่อยอะไรหรอกเหนื่อยเพราะเธอเล่นนี่แหละ
เหนื่อยอะไรนะ
เหนื่อยเพราะเธอเล่นนี่แหละ
ทีนี้เล่นสนุกเล่นสนุกให้ทุกคนดูสิ เราเล่นที่ไหนตอนนี้
มีจันด้วย
บรรยากาศเปิดทุกคนโคตรสวยเลยเข้าไปปากกูเลย
อันนี้ใช้เครื่องอะไรคะ
ใช้เครื่องแฟน
โอ้ย
ทุกคนจานออกมาแล้วกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ เหนื่อยมากแล้ววันนี้ เพราะว่าวันนี้วันแรก ไม่เคยเล่นได้เยอะ เล่นได้แค่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่นี่มีคนนั่งรบกวนผม ผมออกกำลังกาย
อะไร
แต่เขาเอามาถูกเอามาของหวาน
ขนม
จะทำแบบนี้ทุกวันเปล่า
ทุกวัน
แบบนี้ผมผอมไม่ได้นะ
ทำไมอะ
ก็เห็นของกินนะแล้วก็หวานมาก โอเคทุกคน วันนี้วิดีโอแค่นี้นะครับ ตอนนี้ผมจะค้นไป อาบน้ำ กินข้าวที่ไม่ทำให้อ้วน แล้วก็
ไม่ต้องกิน <laughs> ต้องอ้วน
กิน ทำไม่กินก็ตาย โอเคทุกคน สวัสดีครับ บอกสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดี
ฝันดี
โชคดี
โชคดี
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบ